Hyundai H-1 แต่งเก้าอี้วีลแชร์วันนี้การจัดมาให้แล้ว บอกเลยลูกค้าหายากมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเก้าอี้วีลแชร์แบบเข็นออกได้แบบนี้ ไม่มีในตลาดแล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าราคาติดตั้ง หลายแสนมากลูกค้า และรุ่นนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะสามารถเข็นออกได้นะจ๊ะ นี่บอกเลยว่าวันนี้ใครอยากให้กับคนที่คุณรัก ได้แน่นอนมากับรถนี่เลยนะคะ Hyundai H-1 นะรุ่น Elite นี่กระจังหน้า diamond แบบนี้ และคันนี้นะคะแต่งเพิ่มสวยมากมีระบบกล้องรอบคันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาสุดหรู ตัวแม็กสวยมาพร้อมด้วยยางใหม่ปี 2025 กันเลย และเลขไมล์นะ ต้องบอกลูกค้าเลยว่าเลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยสุด และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลย และบอกเลยว่าคันนี้ติดตั้งระบบกล้องรอบคัน แล้วก็หน้าจอนะคะ เป็นระบบสัมผัสภายในสวยมากใหม่มากจริงๆ และอย่างที่การบอก ถ้าคุณอยากซื้อรถคันนี้ให้คนที่คุณรัก ก็ต้องรักตัวเองด้วยนั่นเอง เพราะนี่เลยค่ะ การจะแถมฟรีเบาะ VIP ให้เลย นั่งอยู่กับคนที่คุณรัก การบอกเลยว่าง่ายและดีมากๆนะคะ แล้วก็นะคะภายในกว้างมีทีวีจอเพดานให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ถึงได้บอกว่าใครกำลังหาวีลแชร์ให้กับคนที่คุณรักห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เพราะว่านะคะรุ่นใหม่ไมล์น้อย ออปชั่นดีของแต่งเยอะนะคะ จะเป็นคันไหนล่ะคะ ก็ต้องคันนี้เลยนะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ Hyundai H-1 แต่งเก้าอี้วีลแชร์สามารถเข็นออกได้แบบนี้ใหม่ๆแบบนี้เก้าอี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้การบอกเลยว่าราคาพิเศษแน่นอน 1,090,000 บาทเท่านั้นรถพร้อมกับวีลแชร์เลย วันนี้เราจัดมาให้คุณแล้วในราคาสุดพิเศษ และที่สำคัญนะคะ ซื้อสดไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์เลยค่ะ ผ่อนง่ายนะผ่อนถูก วันนี้คุณพร้อมที่จะพาคนที่คุณรักไปเที่ยวแล้วหรือยัง ถ้าอยากได้รีบทักมาเลย